ครับสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับผมกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ จัดโปรโมชั่นสามคันนะครับผม กับรถเล็กนะครับผม ก็มาแนะนำกันเลยครับคันแรกครับคันนี้ครับ Toyota Yaris นะครับผมเป็นตัว E นะครับตัว Minor Change แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นตัวใหม่สุดของเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นไฟท้ายโดนัทแล้วนะครับผมปี สองพันสิบสอง ครับราคาจัดโปรโมชั่นครับคันนี้ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกับสีขาวยอดนิยมนะครับผม สีขาวสวยๆใสๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่ามาเปิดห้องเครื่องกันดูเลยครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เครื่องนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เครื่องเดินนิ่งๆเลยครับ ไล่ลงมานะครับล้อแม็กลายนี้นะครับผมเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับแรงประหยัดน้ำมันนะครับ กันศาสตร์ตรงรุ่นนะครับยาริสนะครับผม ด้านท้ายครับไฟโดนัทนะครับพร้อมกับทับทิมนะครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับผม ด้านท้ายครับ รถห้าประตูอเนกประสงค์ประสงค์นะครับผมเครื่องอึดๆถึกๆทนๆนะครับน็อตฝากระโปรงหลังครับ ไม่มีถอดขยับครับผม เบาะหลังพับได้นะครับสี่สิบ หกสิบครับผม ภายในเบาะกำมะหยี่นะครับรุ่นนี้นะครับเขาเรียกพวงมาลัยเบี้ยวแล้วครับเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่นะครับเขาเรียกพวงมาลัยเบี้ยวแล้วนะครับผมแล้วก็อ่าเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วนะครับผมภายในสวยค่อนข้างสะอาดนะครับอ่าพวกนี้ยางอะไหล่ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผม โอเค ก็ไปเร็วหน่อยนะครับอ่าชมภายในกันสักอีกรอบครับผม อ่าชมภายในกันอีกหน่อยนะครับผม อ่าพรมนะครับเป็นลาย diamond cut นะครับผม ตัวนี้แอร์แบ็กคู่นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับแอร์เย็นนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับผม โอเค อ่าไปกันเร็วหน่อยนะครับวันนี้นะครับผม โตโยต้ายาริสนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ต่อไปนะครับคันนี้นะครับเป็นรถอีโคคาร์นะครับ นิสสันอเมร่านะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับผม ตัวประหยัดน้ำมันนะครับผม มาพร้อมกับสีน้ำเงิน สวยงามนะครับสีบางเดิมนะครับผมเครื่องสตาร์ททีเดียวติดชึ่งไม่เคยติดแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลพวงมาลัย multifunction นะครับผมดูไฟครับ สวยๆ ใสๆนะครับ รถคันนี้บางเดิมทั้งคันครับผม สีเดิมจากโรงงานนะครับ มาชมห้องเครื่องกันเลยครับ อ่า คันนี้ครับ โทษทีครับลูกค้า คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ กับราคาโปรโมชั่นครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับ รถพร้อมใช้ครับ รถบางเดิมทั้งคันนะครับผม มาดูห้องเครื่องครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับผม เลเบลนะครับ อยู่ครบนะครับผม น็อตฝากระโปรงครับ ไม่เคยถูกถอดขยับครับ เลเบลอยู่ครบครับ สามจุดนะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับผม สีเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานสวยๆใสๆเลย ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ภายในครับ ภายในตัวนี้ทำเป็นเบาะหนังแล้วนะครับผม สวยงามครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ นี่ครับ แอร์เย็นเฉียบนะครับผม แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับผม แอร์แบ็กคู่นะครับ แอร์แบ็กคู่ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับผม มือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยงามครับ ด้านหลังครับ สวยงามครับ ไลท์รวมๆกันก่อนนะครับ ลูกค้า ก็กระจกนะครับ อ่า ปั๊มนิสสันนะครับ มีครบนะครับ ทุกจุดนะครับ แสดงว่าไม่เคยแตก ไม่เคยชนนะครับผม รถนี้นะครับ บางๆเดิมๆเลยนะครับผม อ่า มาชมด้านหลังครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังสองจุดนะครับผม ด้านหลังครับ โห สวยงามเลยครับ ลูกค้า กุกำมะหยี่ทุกอย่างยังอยู่ครบครับผม ร่องน้ำเดิมๆนะครับผม น็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยถูกถอดขยับนะครับ อ่า ชมพื้นกันครับ ยางอะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบ ซีลหลังเดิมๆนะครับ ลูกค้า เครื่องเกียร์ดีนะครับ ทุกคันนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะครับผม กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วก็มี auto start stop นะครับผม โอเคฝากไว้ด้วยนะครับผม กับนิสสันอเมร่านะครับ ก็คันต่อไปครับ ตัวนี้ครับมิตซูนะครับมิตซูมิราจนะครับผม ปี สองพันสิบสาม เช่นกันนะครับผม คันนี้จัดโปรโมชั่นเหมือนกันครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม มาพร้อมกับสีบรอนซ์นะครับ ยอดนิยมนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันครับ แม็ก ที อี นะครับ ยางยังดีสี่เส้นนะครับ สวยงามครับ ไฟนะครับ ซ้ายขวาครับ สวยๆ ใสๆนะครับผม ภาษีขาดเมษานะครับผม อ่า หกเจ็ด นะครับ ตัวนี้ต่อให้จัดการต่อให้ครับ คันไหนที่ภาษีขาดผมต่อให้ทุกคันนะครับผม มาชมห้องเครื่องกันครับ เครื่องเดินนิ่งครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ห้องเครื่องยังเดิมเดิมๆนะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ เครื่องตัวนี้สามสูบ เครื่อง พันสองร้อย อีโคคาร์สุดประหยัดเช่นกันนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็น ห้า ประตูนะครับ แฮชแบ็ก ห้า ประตูครับ อเนกประสงค์นะครับผม ไล่มาครับ ด้านข้างครับ มือเปิดโครเมียมแบบนี้นะครับผม ปั๊มมิตซูนะครับ ที่กระจกนะครับ ยังมีทุกบานครับ แสดงว่าไม่เคยถูกชนแตกด้านข้างนะครับผม ภายในมาพร้อมกับสีดำนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ สวยงามครับผม ดูแลรักษาง่ายนะครับ แอร์เย็นนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็มี อ่า ลูกค้าเก่าน่าจะแปะพระไว้นะครับ ก็มีรอยบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆตามการใช้งาน สีโดยรวมครับ สวยงามครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม เบาะหลังสวยงามครับ แผงประตูซ้ายนะครับ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดเสียหายใดๆนะครับผม มาชมด้านหลังครับ อ่า ด้านหลังเนี่ยลูกค้านะครับ เขาใส่ท่อมานะครับ ท่อนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง สอง จุดนะครับผม ห้า ประตูนะครับ พับได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ เช่นเคยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ ยางอะไหล่ไม่มีมานะครับ เดี๋ยวผมจัดการใส่ให้นะครับผมครับ เดี๋ยวไปชมภายในด้านหน้ากันครับ ภายในสวยครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับผม กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ แอร์เย็นนะครับผม ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นไว้นะครับ ก็รวมๆกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับคันนี้นะครับ มิตซูมิราจนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับผม เครื่องเกียร์ดีไม่เคยติดแก๊สนะครับ อีโคคาร์สุดประหยัดนะครับ ห้า ประตูครับ ทรงสวยๆนะครับ กับราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมาครับ นิสสันอเมร่านะครับ รถสวยบางเดิมทั้งคันนะครับผม บุกบุ๊กเซอร์วิสทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ รถอีโคคาร์สุดประหยัดนะครับ ตัว สี่ ประตูปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับ กับคันนี้ครับ โตโยต้ายาริสนะครับผม ตัวใหม่สุดของเครื่อง พันห้าร้อย ซีซี ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผม หรือลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผม หรือแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้า ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ